โอเค อ่ะ ไม่เอา ไม่เอาอย่างนั้นลูก ไม่เอา เออ ทำให้มันสนุกสนุกเร็ว จ๊ะเอ๋ ม่วง อะไรม่วง เอ้ย เออ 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 เอา มา ออกมา พูน ออกไป เออ ทำอะไรให้พี่น้องดู โอ้ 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 พอแล้ว เออ มันเห็นฟันหมดเลยเนี่ย กระโปรงตัวนี้เล็กไปแล้ว เออ เออ ไป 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 โอ้ย ทำดีๆ ทำดีๆ เต้นให้พี่น้องดูหน่อย โอ้ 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 โอ้ย มัน เอาลุกขึ้น โอ้ย โชว์ดากให้พี่น้องดูแล้ว โอ้ ฮะ เต้นดีๆ เต้นดีๆ ไม่เอา ไม่เอาอย่างนั้น ไม่เอา ออกไปข้างนอกไปเต้นให้พี่น้องดูหน่อยเร็ว เอา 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 งัดหัวเจ้าของละ เอา เอา เอาปาฟุตบอลให้พี่น้องดูหน่อย ไป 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 ไปปาฟุตบอลใส่กำแพงให้พี่น้องดูหน่อยเร็วๆ นู่น นู่น กำแพงอยู่นู่น กำแพงอยู่นู่น มาเอา มาเอา โอ้ย เนาะ เฮ็ดดีๆ ได้ไอริน ไป ไปเอา กำแพงนู่น กำแพง เอา นู่นน่ะ กำแพงนั่นแหละ เออ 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 กำแพง โอ้ย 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 ค่อยๆ ค่อยๆ เดี๋ยวจะล้ม เอา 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 เอา
มีนอน มีนอน
โอ้ย โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย พี่น้องหน่อย บ๊ายบายเร็ว